เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นภาษีทางตรงที่สำคัญมาก เพราะเป็นแหล่งรายได้สำคัญของรัฐบาล เก็บจากเงินได้ของบุคคลธรรมดา ผู้มีเงินได้ไม่ว่าประเภทใดชนิดใด ฐานภาษี เรียกว่าเงินได้สุทธิ คำนวณจากเงินได้พึงประเมินทั้งปีภาษี หักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนต่างๆที่กฎหมายให้หัก ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แบ่งได้ 4 ประเภท คือ 1. บุคคลธรรมดา 2. ผู้ถึงแก่ความตาย 3. กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง 4. ห้างหุ้นส่วนสามัญ หรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล บุคคลธรรมดา หมายถึงบุคคลที่มีชีวิต โดยสภาพบุคคลย่อมเริ่มแต่เมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก และสิ้นสุดลงเมื่อถึงแก่ความตาย มีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่ประมวลรัษฎากรกำหนดไว้ ไม่จำกัดอายุ ความสามารถ สัญชาติ ผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี หมายถึงบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้พึงประเมินที่เข้าข่ายที่ต้องเสียภาษี แต่ถึงแก่ความตายก่อนยื่นแบบแสดงรายการภาษี เฉพาะปีภาษีที่ถึงแก่ความตาย มาตรา 57 ทวิ วรรค 1 ให้เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เสมือนหนึ่งตัวเองยังมีชีวิต โดยให้ผู้จัดการมรดก ทายาท หรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดก แล้วแต่กรณี เป็นผู้ยื่นรายการเสียภาษีในนามผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี อาจถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี คือระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคมของปีที่มีเงินได้ หรือถึงแก่ความตายเมื่อพ้นปีภาษีของปีที่มีเงินได้ แล้วแต่ก่อนยื่นแบบแสดงรายการภาษีของปีที่มีเงินได้นั้น กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง หมายถึง กองทรัพย์สินของผู้ตายที่ยังไม่ได้แบ่งให้แก่ทายาท และก่อให้เกิดเงินได้ที่เข้าข่ายต้องเสียภาษี มาตรา 57 ทวิ วรรค 2 ให้เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีถัดจากปีที่ถึงแก่ความตายจนถึงปีได้แบ่งมรดกเสร็จสิ้นแล้ว โดยมรดกทายาทหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดกแล้วแต่กรณี เป็นผู้ยื่นรายการภาษีแทน ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล เพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษี มาตรา 56 ทวิ วรรค 2 ได้บัญญัติให้ห้างหุ้นส่วนสามัญและคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลเป็นหน่วยภาษี โดยให้ยื่นรายการเกี่ยวกับเงินได้พึงประเมินทั้งสิ้นที่ได้รับในระหว่างปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว ในชื่อของห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนั้น เสมือนเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง เป็นหน่วยภาษีใหม่ แยกต่างหากจากผู้เป็นหุ้นส่วนหรือบุคคลในคณะบุคคล โดยแต่ละคนไม่ต้องยื่นรายการเงินได้สำหรับจำนวนเงินได้พึงประเมินดังกล่าวเพื่อเสียภาษีในนามตนเองอีก หุ้นส่วนสามัญ หมายถึง บุคคลธรรมดาตั้งแต่สองคนขึ้นไป ตกลงเข้ากันโดยมีวัตถุประสงค์การทำกิจกรรมร่วมกัน และแบ่งปันกำไรที่พึงได้จากกิจการนั้น อาจเข้าหุ้นกันเป็นเงินสินทรัพย์หรือแรงงานก็ได้ แบ่งออกเป็นสองประเภท 1. ห้างหุ้นส่วนสามัญได้รับจดทะเบียนให้มีสภาพเป็นนิติบุคคล มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล 2. ส่วนสามัญที่มิได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล มีสภาพเป็นบุคคลธรรมดา มาตรา 56 วรรค 2
คณะบุคคลนะคะ คณะบุคคลหมายความว่าบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปตกลงกระทำร่วมกัน อันมิใช่ห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ คณะบุคคลไม่มีสภาพ เป็นบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แต่เพื่อให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครอบคลุม ประมวลกฎหมายรัษฎากรมาตรา 56 วรรค 2 กำหนดให้เป็นหน่วยงานเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สำหรับเงินได้พึงประเมินนะคะ เงินได้พึงประเมินแบ่งออกเป็น 8 ประเภทนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 1 นะคะ ได้แก่เงินเดือน ค่าจ้าง เบี้ยเลี้ยง โบนัสนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 2 นะคะ ได้แก่ เงินที่ได้เนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 3 นะคะ ก็คือค่าลิขสิทธิ์หรือ สิทธิ์อย่างอื่นเงินปีนะคะ หรือเงินได้ที่มีลักษณะเป็นรายปี ค่ะสำหรับเงินได้พึงประเมินประเภทที่ 4 นะคะ ก็คือดอกเบี้ยเงินปันผลนะคะ เงินส่วนแบ่งกำไรนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 5 นะคะ คือเงินได้จากการเช่าสินทรัพย์นะคะ หรือประโยชน์อย่างอื่น เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 6 นะคะ ได้แก่เงินได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระนะคะ นั่นก็คือวิชากฎหมาย การประกอบโรคศิลป์นะคะ วิศวกรรม สถาปัตยกรรม การบัญชีนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 7 นะคะ ได้แก่ เงินได้จากการรับเหมาที่ผู้รับเหมาลงทุนด้วยการจัดหาสัมภาระ ในส่วนสำคัญนอกจากเครื่องมือค่ะ เงินได้พึงประเมินที่ 8 นะคะ ได้แก่ เงินได้จาก ธุรกิจ การพาณิชย์ การเกษตร การอุตสาหกรรม การขนส่ง และการ ขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ค่ะสำหรับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ การคำนวณตามฐานเงินได้ภาษีสุทธินะคะ ก็คือวิธีที่ 1 นะคะ ตามมาตรา 48 วงเล็บ 1 นะคะ เงินได้พึงประเมินแต่ละประเภทที่ได้รับนะคะหักค่าใช้จ่ายของเงินได้แต่ละประเภทนะคะ แล้วก็รวมเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายทุกประเภท หักค่าลดหย่อนนะคะ ก็จะเป็นเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็จะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ต้องชำระค่ะ การคำนวณตามฐานเงินได้พึงประเมินนะคะ ก็คือตามมาตรา 48 วงเล็บ 2 ค่ะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 2 ถึงประเภทที่ 8 นะคะ คูณด้วยร้อยละ 0.5 ค่ะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ต้องชำระนะคะ ไม่เกิน 5,000 บาท ได้รับการยกเว้นค่ะ ค่ะสำหรับการคำนวณนะคะ ก็คือโจทย์นะคะ นางจันดีเปิดสำนักงานรับทำบัญชีนะคะ มีรายได้เดือนละ 100,000 บาท มีบุตรด้วยกัน 2 คนนะคะ เกิดก่อนปีพุทธศักราช 2561 นะคะ เบี้ยประกัน ชีวิตบริษัทไทยประกัน กรรมฐาน 10 ปีนะคะ เมื่อเดือนมกราคมจำนวน 25,000 บาท มีค่าใช้จ่ายระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนละ 20,000 บาท มีค่าใช้จ่ายเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ เดือนละ 22,000 บาท มีบิดาอายุ 65 ปี มีรายได้ค่าเช่าเดือนละ 10,000 บาทนะคะ มารดาอายุ 60 ปีไม่มีเงินได้ค่ะ ให้คำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีของนางดีนะคะ ค่ะสำหรับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีนะคะ ก็คือรายได้ของนางจันดีนะคะ เป็นเงินได้ พึงประเมิน มาตราที่ 6 นะคะ ก็คือ 100,000 บาทนะคะ ค่ะสำหรับ รายได้ของนางจันดีนะคะ ก็คือเดือนละ 100,000 บาทนะคะ ค่ะก็จะเป็น 100,000 คูณ 12 เดือนนะคะ ก็คือ 1,200,000 บาทนะคะ หากค่าใช้จ่าย 30% นะคะ ก็จะเหลือ 360,000 บาทค่ะ รวมเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ เหลือ 840,000 บาท หักค่าลดหย่อนนะคะ ก็คือมีค่าลดหย่อนส่วนตัวนะคะ 60,000 บาท แล้วก็บุตรคนที่ 1 30,000 บาท บุตรคนที่ 2 นะคะ 30,000 บาท ประกันชีวิต 25,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ 25,000 บาท มีบุตรด้วยกัน 2 คน ค่ะ สำหรับมารดานะคะ ไม่มีรายได้นะคะ ก็คือหักลดหย่อนได้ 30,000 บาทนะคะ ส่วนบิดานะคะ มีรายได้จากการเช่าเดือนละ 100,000 บาทนะคะ ไม่สามารถนำมาหักลดหย่อนได้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็รวมค่าลดหย่อนนะคะ ได้ 175,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นต่อไปนะคะ ก็จะนำเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ มาลบกับเงินได้ มาลบกับค่าหลังหักค่าลดหย่อนนะคะ ก็จะเหลือ 665,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเป็นการคำนวณภาษีนะคะ ก็คือเงินได้สุทธินะคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 150,000 บาทแรกนะคะ ได้รับการยกเว้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น 151,001 บาทนะคะ ถึง 300,000 บาทนะคะ ก็จะเป็น 150,000 บาทคูณ 5 หารด้วย 100 นะคะ ก็คือ 7,500 นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น 301,000 บาท ถึง 500,000 นะคะ ก็จะเท่ากับ 200,000 คูณ 10 หารด้วย 100 นะคะ ก็จะได้เสียอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะ ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น 501,000 บาทนะคะ ถึง 750,000 บาท ค่ะ ก็จะเป็น 165,000 บาทคูณ 15 หารด้วย 100 นะคะ ก็จะเท่ากับ 24,750 ค่ะ ภาษีที่นางจันดีต้องชำระนะคะ ก็คือ 52,250 บาทค่ะ สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ